สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ สวัสดีย่าพาเป็นไงเลยดีเจออยู่บ่ลูกเต้ามาหา
จ้า ดีใจหลาย
โอ้ยลูกเต้า
ยายก็บ่ฮู้อีหยังเนาะ
จ้า
แม่นบุญหลายสายยาวเพิ่นว่า
จ้า
อืม
ดีใจน้ำเด้อยายเด้อ
ดีใจสาธุ
จ้าค่ะ
อืม
ว่าภาษาก็ได้เฮินเนาะ ได้เฮินหลังบ่ใหญ่นึงก็แต่เก่านะภาษานะโอ
อืม อืมแม่นเออ
้ย ค่อยก็เห็นไปอยู่น้ำเดียว
เพราะว่าบ่มีคือว่าหั้นแหละเนาะ
จ้า มานี้ภาษาก็ละ
อืม มันบุญหลายสายยาวยายว่า
เนาะนี่แหละเขาว่า
ยายก็ยังบ่ฮู้
บุญ เทวดากับเพิ่นก็เห็นเนาะยายเนาะเอ็ดดีเนาะ
อืม อืม คือเฮ็ดหั้นล่ะอิหยังก็ได้ยังว่า
ทำดีต่อไป จ้า
<laughs>
จ้า อันนี้ก็นี่รถลูกชาย
อืม
ของยายมาเยี่ยมมา หานะคะ มาหาแม่เนาะได้รถใหม่แล้วก็มาหาพ่อหาแม่นะคะ
อืม
ผ
จังว่าหั้นแหละ
ู้อุปการีนะคะเป็น
ก็โทรมาบอก เขาสวยๆได้เดียวนี้
อ๋ออ๋อ
เออก็ลูกนี่แหละโทรมาหาอั่น
จ้า
ลูกไผ่นี่แหละ
จ้า
อืม
จ้า ขึ้นรถมาแล้วก็โทรมาบอกแล้วค่อยก็มาน้ำเพิ่นอยู่ในรถนั่นแหละได้เห็นอยู่เพิ่นโทรมาบอกโทรไปบอกจ้าปู่เส
เออ บ่ ก็เพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์ก็เฮ็ดบ่เป็นหั้นนะ
เดี๋ยว จ้าจ้าจ้า
อืมจักว่าหั้นแหล้ว
จ้า
อืม พ่อเฒ่าสมเบะเขาก็มา
จ้าไม่ได้มามั้ง
แล้วมาแต่หึง
มาแต่หึง
บ่
บ่หรือว่ามาแต่หึงเนาะอีแต่พุ่น ภาษาไปทางเลยแล้วเนาะภาษาเนาะ บ่
บ่คือว่า
อ้าว ดูโชว์นะคะ ลุงพลก็มาดู อ้าวขับรถ โชว์ ชัยพลเป็นหมดทั้งรถตู้ทั้งรถปิกอัพทั้งรถไถนะคะ เป็นหมดทุกอย่างนะคะ เก่งมากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังโชว์ฝีมือขับรถไถนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นคนเกษตรกรแต่ก่อนนะคะ ก็เลยเป็นหมดทุกอย่างนะคะ คนเขามาเกตไม่ละเอียดนะคะบางคนมาเห็นบางคนก็เกตเลย ค่ะ โอ้ อะไรนี่อะไร
เอาลงนี่เอาลง
อะไรอะไร ไม้ผุนะคะ ต้องถอยก่อน โอ้นี่ก็คงเป็นกระเบื้องนะคะ กระเบื้องพร้อมที่จะปูนะคะนี่ กระเบื้องบ้านป้าสาพร้อมที่จะปูนะคะโอ้โหเตรียมพร้อมอุปกรณ์เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือบ้านป้าสานะคะ มี FC ผู้ใจบุญนะคะ ทำบ้านให้ป้าสาลุงเสือนะคะโอ้โหนะคะ นี่ห้องป้าสากับลุงเสือแล้วก็ห้อง ลูกชายทั้งสองนะคะบ่าวนุกับบ่าวนิกนะคะ นี่นะคะ ใหญ่กว้างมากนะคะ เป็นบุญของป้าสากับลุงเสือนะคะ นี่ค่ะ
เป็นอะไร
เป็นอะไรไม้ตก
ไม้ตกเหรอ
ไม้มันผุ ไม้มันผุ ไม่โดน
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมสวัสดีครับพี่น้องป้องไปมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมคาราโอเกะกันแล้ววันนี้คาราโอเกะเขาปิดแล้วครับผม
อ้าว เดี๋ยวลุงก็จะรื้อทำโรงรถต่อ นะคะ
จะได้ลงรถ
<laughs> ภาษาจะได้ลงรถใหม่อยู่หรอนี่
จะได้ไหมบ่
ใช่
มาสร้างว่าแท้
เนาะ โอ้ยกระเบื้องสิปูบ่ภาษาอันนี้น่ะ
จ้ะ
ป้า เนาะ
มาสร้าง
ใหญ่เห็นเนาะภาษาเนาะ เพื่อนใหญ่เห็นเนาะเจ้าเนาะป้าทางกวางเนาะ โอ้ นี่แหละนะคะ
ลุงขับรถแรง
นะคะ บุญวาสนาแข่งกันไม่ได้เนาะค่ะเนาะ เรื่องที่ไม่ว่าจะได้ก็ได้นะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าบุญวาสนานะคะ แข่งกันไม่ได้นะคะ บุญวาสนาแต่ละคนนะคะค่ะคนมีบุญวาสนาก็ ถึงขั้นนี้ก็ยังมี ได้มาขนาดนี้นะคะถือว่าบุญวาสนามากเลยนะคะ ค่ะที่จะได้บ้านราคาโอ้โหไม่ใช่น้อยนะคะบ้านใหญ่ขนาดนี้นะคะถ้างบประมาณเลยนะคะเป็นล้านนะคะ ค่ะบ้านปูกระเบื้องพร้อมอุปกรณ์แบบนี้นะคะ ค่ะไม่ ก็นู่นแหละค่ะเป็นล้านนู่นแหละค่ะค่ะ เป็นเพดานเป็นดาดฟ้าเป็นอะไรนะคะโอ้โหค่ะ ค่ะนี่แหละเขาเรียกว่าบุญนะคะบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้เวลาบุญจะมาก็มานะคะโอ้ยค่ะคือบุญของภาษานะคะได้บ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะ FC สร้างให้นะคะ นี่นะคะ จากหลังที่หลังเก่านะคะ หลังเก่าของภาษานี่ค่ะ เป็นบ้านหลังนี้ค่ะ
ไปเมื่อไรพี่ ยาย
จ้ะ
เสือกลับเลยเสือเด้อ
จ้ะลุงขึ้นรถก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัย
พวกเราก็จะอยู่ วังเยี่ยมกันก่อนนะครับนะ
พวกไล่สดคนอื่นเขาเลยมามานี่
พี่ไปถอยรถให้เจ้าได้พี่น้องฟ้องไป
มา
โอ้ยเปิดยังไงเลยลุง ยายลองดิ
นั่นแหละยายอยู่
ยายลองน่ะอยู่นี่เด้อลุง อยู่ไอ จ้าขึ้นแล้ว
เอาขึ้นทุกคนนะคะเด้อ
จ้าขึ้นรถก่อน ตอนนี้ก็ขึ้นมารถแล้วนะคะ เตรียมจะพากันกลับบ้านแล้วนะคะนี่ค่ะ ขึ้นรถเตรียมจะกลับบ้าน
แล้วนะคะ
ใคร
หน้าตาชินแล้วเป็นลม
แล้วย่าชี้นี่รอดไหมนี่
โอ้ยนะคะ ทำไมนะคะเป็นไง
เขาวอลนี่
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
นี่ค่ะจะกลับแล้วนะคะเดี๋ยว
เอาว่าสิเขาเนี่ย
นี่นะคะ ป้าลองกำลังจะขึ้นมา
แบบไหน
เพราะปานว่าเราคอยขึ้นบ่เป็นเพื่อก็ขึ้นบ่เป็นคือกัน
แม่
แม่
ขอโทรศัพท์แม่หน่อย
นี่นะคะยายลองก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เตรียมจะกลับแล้วนะคะ
ข้าวหนูยังน่ะที่แม่เคยเอามาให้หนูรอบนึงนะ
นี่นะคะ เตรียมจะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
เอามานุกกล้องคอยนะ
เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้บ้านเนี่ย
นะคะ
ดึงไหม
เจ้าเอาใส่
เดี๋ยว
อันนั้นของเจ้า
จ้า เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ จ้า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ